สวัสดีนะคะทุกคนนี่ก็เป็น อี พี สอง ของการมาเที่ยวศรีลังกานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยังเป็นวันแรกของการเดินทางของเราค่ะ ก็คือเราได้ไปพักผ่อนที่โรงแรมแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้นัดกับไกด์นะคะ ว่าเราจะมาเจอกันตอนเย็นแล้วให้เขาพาเที่ยวนะคะ ซึ่งไกด์นี้นะคะ เราก็เจออยู่ข้างถนนนะคะ ก็คือเขาจะมา offer เราเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแค่คนขับรถตุกๆธรรมดาเราอาจจะไม่ให้เขาพาเที่ยวนะคะ แต่อันนี้เขามีบัตรไกด์ด้วย
What's the name of this temple?
Sri Subramaniam Swamiyar Dev Kovil. K O V I L.
อ๋อ
เราฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ แต่ว่าก็อ๋อไว้ก่อนค่ะ ขออ่านชื่อเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะ วัดนี้ชื่อว่าวัดศรีคารวาสนฐาน ขอเรียกสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าชื่อมันยาวมาก ความพิเศษของวัดนี้ก็คือ วัดนี้เป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดในโคลัมโบค่ะ ผู้ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ใช่คนศรีลังกานะคะ แต่ว่าเป็นคนอินเดียค่ะ ซึ่งเขาก็ได้สร้างเพื่ออุทิศให้กับพระศิวะนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศค่ะ ซึ่งกลุ่มคนที่สร้างเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นแบบคนที่มาทำธุรกิจที่ศรีลังกาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็สร้างไว้ให้ตั้งแต่ สองร้อย กว่าปีที่แล้วแล้วค่ะ เราดูสภาพเหมือนมันไม่ค่อยจะเก่าแก่เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขา renovate เรื่อยๆหรือเปล่านะคะ
Uh, what's the name of this?
Gangaramaya.
กังการามายาเป็นวัดนะคะ
มาต่อกันวัดที่สองค่ะ วัดนี้ก็เป็นวัดแบบพุทธนะคะ ชื่อว่าวัดกังการามายานะคะ เป็นวัดที่สวยมาก ซึ่งวัดนี้ก็จะมีสองโซนนะคะ ก็คือโซนนี้แหละ แล้วอีกโซนนึงก็คือติดกับน้ำนะคะ
เขาบอกว่า เอ่อ ฮินดูกับ อะไรนะ
Mm,
ฮินดูกับ Buddhist
mm,
อยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าเราแบบมี relationship ก็คือแบบมีความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ ก็พระพุทธเจ้าของเขารูปปั้นนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะสีคนละอย่างกับเราเลยนะ สีเขาก็คือแบบสีเหลืองแล้วก็ออกสดใสสวยงามนะคะ
สำหรับวัดนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญที่สุดในโคลัมโบนะคะ ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเป็นวัดพุทธที่แบบมีทุกอย่างเกี่ยวกับพุทธ แต่ไม่ใช่เลยนะคะ มันผสมผสานไปกับฮินดูค่ะ ก็คือเขาเชื่อว่าศาสนาพุทธกับศาสนาฮินดูเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมายาวนานนะคะ มันก็เลยทำให้สามารถมาอยู่ด้วยกันได้นะคะ
Can I ask what's the reason that you cannot do like this with the Buddha?
mm.
You must
Yeah.
face the Buddha. Why?
You give like this.
Uh-huh.
But you cannot like uh,
Be like this.
Oh, cannot. Why? What's the reason?
Respect to the Buddha.
อ๋อ I see, I see.
Backside.
ก็คือที่นี่เขาห้ามหันหลังให้ให้กับพระพุทธเจ้านะคะ <laughs> พระพุทธรูปนะคะ ก็คือถ้าจะไหว้ก็คือ ต้องหันหน้าแล้วก็ถ้าจะถ่ายรูปก็ต้องหันหน้าหรือหันข้างก็ได้ แต่ว่าอย่าหันหลังให้พระพุทธรูปนะคะ
Statue was made by pure white jade.
ที่นี่เขาก็จะถวายดอกบัวกันนะคะ แล้วก็ดอกอันนี้ก็เห็นเยอะ แต่เราไม่รู้ชื่ออะไร แล้วก็ถวายเงินใส่นี่ได้ แบบเป็นน้ำก็มี ทำได้ดีมากเลย คือเป็นรูปปั้นที่เหมือนจริงมากอะ It's made from the stone, right? Because when I touch it, I feel like stone. เหมือนจริงมากอะ ข้างในก็จะมีรูปปั้นเล็กๆเต็มไปหมดเลย มีรูปปั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีด้วยนะคะ อยู่ในวัด แล้วก็ว่าอยู่ทำไมหน้าคุ้นๆ How old?
More than two hundred fifty years old.
ต้นไม้นี้มีอายุมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีนะคะ
ฟังจากเสียงสวดแล้วก็คือคล้ายไทยเลยนะคะ ที่นี่เราก็เห็นพระไทยมาด้วยนะคะ แล้วก็คนไทยก็ชอบมาทำบุญกันนะคะ บางคนเขาก็มาแบบถวายพระพุทธรูปด้วยนะคะ อันนี้เราก็เดินรอบต้นไม้สามรอบนะคะ แล้วก็เราจะรดน้ำตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ ข้างในมีเจดีย์ด้วย อันนี้คือเจดีย์แบบบ้านเขานะคะ
อู้
ตรงนี้เป็นที่ที่เราชอบที่สุดแล้ว สวยมาก
สวยมากอันเนี้ย อันนี้เพิ่งได้มาจากไทยเมื่อวานนี้เอง มีบุญนะเนี่ยได้มาเห็นตอนที่มันใหม่ๆเลย มีภาษาไทย
เรามาดูฝั่งตรงทะเลสาบบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นโซนน้ำที่เราบอกนะคะ ทะเลสาบนี้ชื่อว่าเบรานะคะ ใดๆก็คือวิวดีมากเลยนะคะ สวยมาก ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นทางผ่านนะคะ เขาเรียกว่า Colombo Lotus Tower นะคะ เป็นตึกที่สูงที่สุดในศรีลังกานะคะ
ข้างบนก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกร้านอาหารไปดินเนอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อตั๋วขึ้นไปดูวิวได้นะ แต่ว่ากลางคืนแล้วว่ามันไม่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกโอ้
The tiger is looking the tallest tower in Colombo.
หอคอยรูปดอกบัวนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของศรีลังกาเลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้มาที่นี่ก็คือพลาดมากเลยนะคะ ดอกบัวนี้ก็น่าจะสื่อว่าที่นี่เป็นเมืองพุทธนะคะ เพราะว่าคนศรีลังกาส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ
Our
อู้ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาข้าวกินนะคะ
temple.
เป็น
Nice smell.
สตรีทฟู้ดนะคะ ดีเหมือนกันที่มีไกด์เพราะว่าถ้ามาคนเดียวเราก็ไม่ได้รู้ เราก็ search เจอแต่ร้านอาหารนะคะ ไม่ได้เจอแบบร้านแบบ local แบบนี้เลยนะคะ
Come to my left side. You don't mind
อืม
to walk.
ตอนนี้กำลังเดินอยู่ว่าจะกินร้านไหนดี หาร้านก่อน
วันนี้นะคะเป็นวันแห่งการรวมศาสนาเลยนะคะ เพราะว่าเราไปทั้งวัดฮินดูวัดพุทธนะคะ แล้วเราก็มาจบที่กินในย่านของอิสลามนะคะ ที่นี่ก็มีมัสยิดด้วยนะคะ แต่ว่าเราคงไม่ได้เข้าไปนะคะ เราก็จะพาไปหาอะไรกินกันค่ะ มาถึงศรีลังกาแล้วต้องกินอาหารศรีลังกาด้วยนะคะ
Very famous name Aluth Kade.
อารสกระเดะนะคะ
Aluth Kade.
อารสกระเดะ
The people are sitting in the street and eating.
ที่นี่นะคะ ใครหามาเจอนะคะ ก็ให้มาที่อับดุลฮาเมดสตรีทนะคะ เป็นแหล่งของกินที่บอกได้เลยว่าดังที่สุดในโคลัมโบก็ว่าได้นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้ายันตีสามเลยค่ะทุกคน แต่เราว่าบรรยากาศตอนกลางคืนน่ามาที่สุดนะคะ ที่ไทยจะกินข้าวเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ก็กินข้าวเหมือนกันค่ะ แต่เขาก็ยังกินขนมปังแล้วก็โรตีด้วยค่ะ อย่างหนึ่งที่เขาไม่ค่อยกินก็คือเส้นค่ะ เส้นที่เราเคยเห็นก็เป็นแค่เส้นหมี่นะคะ นอกนั้นเราก็ไม่เคยเห็นเส้นอย่างอื่นเลย
น้ำผลไม้นะทุกคน ตอนแรกเรามองเรานึกว่าขายน้ำมัน <laughs> What is he doing? Roti.
Is it chicken?
Yeah, barbecue.
Ah, chicken barbecue.
Cheese kottu ಯಾರು cheese kottu ಏನಂತ?
ใช่มันเป็น chicken biryani แต่ว่าเป็นข้าวในกระบอกไม้ไผ่
สิ่งที่เราจะกินวันนี้เรียกว่าชีสโกตุนะคะ กับไก่บาร์บีคิวนะคะ ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของศรีลังกานะคะ
อืม Good. How's the taste? Very good.
இருநூறு இருநூறு ஒன்று இல்லையா?
อืม อืม ชีสอร่อยมาก อร่อยกว่าที่คิดเลยอ่ะ อืม
Say something about your language.
Yeah, it's มันแบบ รสชาติมันแบบละมุนอ่ะ เหมือนเหมือนแบบพาสต้าเลย เออ อืม
สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้นะคะ ก็คือแบบเวลาเราสั่งอาหารที่นี่นะคะ เขาจะให้จานใหญ่มาก ก็คือแบบจานหนึ่งกินได้แบบ สองสาม คนเลยนะคะ ก็แสดงว่าคนที่นี่เขาต้องกินเยอะมากแน่ๆเลย
Say smoky bites.
Smoky bite forward.
I don't know that the special special smoky bite.
What?
Ah, see, smoke. She want to get smoke.
อ๋อ
You see, you see.
โอ้ย
<laughs>
Why you do that?
ก็จบแล้วนะคะ วันแรกที่อยู่ศรีลังกานะคะ หรือว่าโคลัมโบนะคะ ก็เป็นทริปที่สนุกมากเลย ก็คือได้แบบไปเห็นวัดต่างๆนะคะ แล้วก็ได้มากินอาหารสตรีทฟู้ดอีกต่างหากนะคะ พี่ไกด์ของเราก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่โรงแรมนะคะ แล้วเราก็จะพักผ่อนแล้วค่ะทุกคน ก็ฝันดีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นคลิปวันถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักคนศรีลังกานะคะ ที่เขาจะพาเราเที่ยวนะคะ จะเป็นยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย